สวัสดีครับเพื่อนๆ มาเจอกันนะครับกับผมแมวดำนำโชคนะครับวันนี้เราก็มาขยี้ The Hand of Midas นะครับผม มาเลยวันนี้มีทุนอยู่10,000นะครับผม มาวันนี้คึกคักนะครับวันนี้ซื้อ free spin กันเลยนะครับวันนี้ไม่รีรอนะครับไม้แรกไปครับ 4,000 นะครับ จัดมานะครับ มา bet ที่40นะครับก็จะซื้อ ได้ 4,000 นะครับผม มาลงทุน 4,000 จะบวกเท่าไหร่นะครับมาลุ้นครับ เป็นคนชอบซื้อลุ้นอย่างนี้นะครับ ขี้เกียจหมุนแม่งน่ารำคาญนะครับรำคาญตัวเองเฮียกดอยู่นั่นแหละ บางทีแม่งก็ไม่เข้านะครับ scatter ซื้อแม่งเลยนะครับมา ซื้อไปเลยนะครับให้มันรู้ดำรู้แดงนะครับ รู้ดำรู้แดงไปเลยนะครับ มาดิครับมา1ตัวนะครับ1ตัวแล้วนะครับผม อีก9ที อีก9ทีแม่งไม่ออกเลยเฮ้ยเดี๋ยวยังไงโอ้โหไม่ออกเว้ยเฮ้ย เอาละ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 มาอีกแล้วนะครับอีก1ช่องนะครับ2ตัวเป็นคูณ4นะครับผม มา อย่ากลัวอย่าไปกลัว 7K อีก5ทีเอาแล้วไง มึงจะออกให้กูไหมเนี่ยวายยังไงละวายโอ้โห วายไม่มาเลยชิบหายแล้วโอ้โหชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วนะครับแมว ของจริงนะครับหมดก๊อกนะครับผมไม่วายแม่งไม่ออกเลย <laughs> ไม้นี้เสียไป1ไม้นะครับผมมา ซื้อ 4,000 บวกมา 1,900 นะครับไม่คุ้มนะครับเอาใหม่จ้ะ ไม่กลัวจ้ะมาอีก 4,000 ดิ มาดิครับมาดิครับวันนี้เอาให้รู้ดำรู้แดงนะครับ ไม่ออกกูก็จะกดให้หมดตูดจนได้อะ มาดิ ไม่กลัวหรอกครับไม่กลัวหรอกครับมี3มา2ตัวจ้ามี3มา2ตัวจ้ามาเลย เป็น16 free spin นะครับผม มาเลยมาเลยยินดีขอแสดงความยินดีคุณชนะ16 free spin จ้ะ ไม่ได้ชนะจ้ะซื้อเอาจ้ะ อุ้ยมาเลยดอกแรกก็มาแล้วครับ2ตัวนะครับ1ช่องคูณ3เข้าไป ออกให้หน่อยเฮ้ยวายมาให้หน่อยโอ้โหวายแม่งไม่มาเลยกูจะว่าวอีกไหมเนี่ยรอบนี้วายโอ้โหวายมา2ตัวเบิ้ลเบิ้ลจ้ะ โอ้โห คูณ7เรียบร้อย2ช่อง4ตัวนะครับ อย่างนี้เรามีลุ้นจ้า อย่างนี้มีลุ้นอุ้ยมาอีก1ตัวมึงรู้เรื่องรู้เรื่อง ขอทุนคืนหน่อยเหอะ ขอทุนคืนหน่อยเหอะ มาเท่าไหร่อ่ะ976บวกเป็น 1,400นะครับอุ้ยดอกนี้ ไม่ต้องสืบไม่ต้องสืบเลยไม้นี้ไม้ที่2นะครับ ไม้ที่2ของการซื้อ free spin นะครับ โอ้โห มาดี9ทีอ่ะยังไงกูก็บวกอะครับ ยังไงกูอย่างน้อยกูได้ทุนคืนแล้วนะอย่างน้อยกูได้ทุนคืนแน่ๆแล้วดอกนี้เข้าไปดิครับมาดิครับ ดอกนี้เข้าไปดิครับ อย่าเด้อ เจ็ดดอก 6,000 ไอ้สัตว์ รู้เรื่องกำไรมาแล้วนะครับไม่ต้องสืบแล้วนะครับอีก7ทียังไงก็กำไรนะครับ โอ้โห วายไม่ต้องมาแล้วนี่ก็กำไรนะครับบอกให้แต่ถ้าวายมาอีกก็จะขอบคุณมากเลยนะครับโอ้โหดอกนี้พระเจ้ากษัตริย์ออกนะครับมงกุฎออกนะครับมาเลยครับอีก 5,000 แม่จะโวยแม่จะโวยมาดิวายมาอีกหนึ่งโอ้โห เหนื่อยอ่ะกูลุ้นเหนื่อยอ่ะบอกเลย กูดีใจจนเหนื่อยอ่ะ 23,000แล้วอ่ะ โอ้โหวายแม่งมาสี่เหลี่ยม 7K ออกอย่างนี้ โอ้โหอีก 3,000นะครับ รู้จักเลยนะครับ โอ้โหไม่ต้องสืบ ไม่ต้องสืบทุ่มท่วม มีอยู่ 11,000นะครับบวกมานะครับโอ้โหเป็นเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหอีกดอกนี้ ยังมีอีก2ทีนะครับ ยังบวกอีกหลายพันอยู่นะครับเดี๋ยวนับกันตอนจบนะครับเดี๋ยวนับกันตอนจบนะครับ โอ้โหแม่ง 33,000แล้วอ่ะ อีกดอกนี้อีกดอกหนึ่ง เหลือดอกสุดท้ายนะครับมาลุ้นกันว่าจะกี่พันนะครับดอกนี้ 6,000 น่ะไอสัตว์เอ้ย รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องโอ้โห โคตรฉ่ำกูบอกเลยแฉะ แฉะเลยครับ บวกจนแฉะ 45,000เย็ดเป็ด ไอ้เหี้ยเจ้าเจ๊งปะเนี่ยสงสารเจ้าเลยกู โอ้โหบวกมาเป็น 50,000นะครับโอ้โหกำไรทุ่มท่วมนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็สะใจกันไปนะวันนี้เราก็อยู่กันที่ BETFlix78 นะครับผมโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับดูเพื่อความบันเทิงและสะใจนะไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนสะใจมากนะครับผมแยกย้ายครับสวัสดีครับ